สวัสดีค่ะทั้ง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำเด้อค่ะเด้อคลิปนี้เจ้ลำไยก็ตามต่อแนวทางของเลขมีที่มาล่ะค่ะ เลขมีที่มางวดนี้ เพิ่นก็ส่งมาให้พอดีค่ะ ทักทายทักไลน์ถามข่าวข้าวเนาะค่ะเนาะงวดที่แล้วของเพิ่นกะ กะหลุดไปล่ะค่ะ ตัวเลขจับคู่เนาะแต่เลขวิ่งของเพิ่นกะ กะมาอยู่ค่ะงวดที่แล้ว ท่านใดได้เบิ่งก็จะเห็นอยู่นำกันอยู่เนาะค่ะเนาะงวดของเลขมีที่มาล่ะค่ะ ถือว่าพลาดไปล่ะค่ะงวดที่แล้ว งวดนี้เฮาก็มาตามต่อกันอีกคือเก่าล่ะค่ะงวดประจำวันที่สิบหกเนาะ ค่ะ เดี๋ยวอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขงวดที่แล้วของเพิ่นล่ะค่ะ เลขมีที่มางวดที่แล้ว เพิ่นก็ให้วิ่งบน ศูนย์ล่ะค่ะ วิ่งบนศูนย์เนาะ วิ่งบนศูนย์ก็จับมาตาหาศูนย์ค่ะ ก็จะเป็นหนึ่งเก้าค่ะกับบ่มีศูนย์เก้าเนาะก็ถือว่าพลาดไปล่ะค่ะ เลขบน ก็เป็นหกแปดเจ็ดหกค่ะ วิ่งล่างหก วิ่งล่างหกก็มีแต่หกศูนย์หกสองหกสี่ ค่ะ ข้ามหกสามไปค่ะ ถือว่าพลาดล่ะค่ะ ตัวเลขของเพิ่นก็เน้นไปที่หกศูนย์หกสอง หกสี่ล่ะค่ะ ลดเนาะค่ะเนาะแต่เลขวิ่งก็มาอยู่ค่ะ เลขวิ่งของเพิ่น งวดนี้เรามาตามกันอีกคือเก่าล่ะค่ะ เพิ่นจะจับเลขวิ่งมาตัวใด อย่าลืมสังเกตเลขวิ่งไว้ก็ได้ค่ะ ตัวเลขวิ่งเนาะ แนวทางตัวเลขวิ่งนี่ ก็จะมาแม่นอยู่ค่ะ แต่อาจจะจับคู่บ่ถูก เดี๋ยวเรามาตามต่อของเพิ่นค่ะ เดี๋ยวเกลำไยเบิ่งตัวเลขแป๊บหนึ่งค่ะ สุดงวดประจำวันที่ ที่สิบหกเนาะ ค่ะ สิบหกกุมภา ขยับกล้องแป๊บหนึ่งค่ะ สิบหกกุมภาของเพิ่น ค่ะ งวดประจำวันที่สิบหกค่ะ สิบหกกพ สิบหกกุมภาหกเจ็ดค่ะ เลขมีทีมาจากทางหนองคายล่ะค่ะ เลขมีที่มา เลขมีที่มาของเพิ่นให้ งวดนี้ ค่ะ เลข มี ที่มาค่ะ เลขมีที่มา เลขมีที่มางวดประจำวันที่สิบหกค่ะ สิบหก ประจำวันที่สิบหก เลขวิ่งบนค่ะ วิ่งบน วิ่งบน วิ่งบนประจำวันที่สิบหก ค่ะ เพิ่นให้มาเลขวิ่ง หนึ่ง วิ่งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ วิ่งหนึ่งกับศูนย์ค่ะ วิ่งหนึ่งกับศูนย์ ค่ะหนึ่งกับศูนย์มา หนึ่งกับศูนย์มาบนมาบนคือเก่าค่ะงวดที่แล้วกับหนึ่งกับศูนย์เนาะ หนึ่งกับศูนย์ วิ่งบนงวดที่แล้ว เข่า ศูนย์ล่ะค่ะแต่เข่าเป็นหลักร้อยเนาะงวดที่แล้ว งวดนี้เพิ่นก็ให้มาหนึ่งกับศูนย์ เลขสามตัว เจ็ด ศูนย์หนึ่งค่ะ เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ด สี่ หนึ่งค่ะ เจ็ดสี่หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่ง ห้า หก หนึ่ง ห้าหกหนึ่ง สี่ หนึ่งหนึ่งค่ะ เลขสามตัว เลขสามตัวมีอยู่สี่สุดค่ะ สี่สุดเลขสองตัวเดี๋ยวเป็น จับคู่ตัวใด เลขสองตัวจับคู่มาที่ หนึ่งสี่ค่ะ หนึ่งสี่ สี่ศูนย์ สี่ศูนย์ สองศูนย์ค่ะ หนึ่งสี่ สี่ศูนย์ สองศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หนึ่งหกค่ะ เลขสองตัวบน ชุดสองตัวบนค่ะ สองตัวบนค่ะ เลขวิ่ง สองตัวบน มาเบิ่ง มาเบิ่งล่างค่ะบัดนี้ ล่าง ล่าง ล่างเพิ่นให้วิ่งไปที่เจ็ดค่ะ เจ็ดค่ะ วิ่งเจ็ดค่ะ วิ่งเจ็ด วิ่งเจ็ด จับคู่มาให้ จับคู่ล่าง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ หกเจ็ด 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 เจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งค่ะ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง สุดสามตัวก็มีแล้ว สุดสองตัวก็จัดมาให้แล้วค่ะ จัดมาแล้ว เดี๋ยวเก๋ลำไยเบิ่งตัวเน้นก่อนค่ะ ตัวเน้นของเพิ่นเน้นไปที่ ชุดบนเนาะ เลขสามตัว สามตัว เลขสามตัวบน เจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่ง ค่ะ สี่หนึ่งหนึ่งค่ะ สี่หนึ่งหนึ่ง สามสี่คู่เนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวโค้งสุดท้ายตามกันอีกล่ะค่ะ เพิ่นจะตัดเหลือคู่ใด อันนี้เป็นเลขชุดเต็มเนาะค่ะเนาะ ชุดเต็ม เลขสองตัวเพิ่นเน้นไปที่ หนึ่งสี่ หนึ่งสี่ หนึ่งเก้า หนึ่งหกค่ะ หนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่งหก เก้ากับหกกลับหัวไว้เรียบร้อยก็ว่าได้ละค่ะเก้ากับหกเนาะ ติดหนึ่งค่ะ เด่นหนึ่งค่ะเด่นเลขวิ่งก็จะเด่นหนึ่งล่ะค่ะ เลขล่าง เลขล่างเน้นไปที่ เจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดหก ค่ะ เจ็ดสามเจ็ดหก เจ็ดศูนย์ค่ะ เลขมีที่มาจากทางหนองคายเนาะค่ะเนาะอันนี้จะเป็นเลขมีที่มาค่ะ ค่ะเลขมีที่มา ค่ะวางน้ำกันตรงๆค่ะ เลขมีที่มาจากหนองคาย ค่ะก็จะเห็นกันอยู่เนาะค่ะเนาะตัวเลข จับหาจังหวะล่ะค่ะจับหาหมองหาบอลมันจะชัดๆเนาะเลข งวดประจำวันที่สิบหกเลขมีที่มาก็หายมา วิ่งบนหนึ่งกับศูนย์ค่ะหนึ่งกับศูนย์ เด่นไปที่เลขหนึ่งก็ว่าได้ล่ะค่ะเลขวิ่งเนาะจับมาให้ หนึ่งสี่สี่ศูนย์สองศูนย์ หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งหก เด่นให้สามคูค่ะหนึ่งสี่หนึ่งเก้าหนึ่งหกสามคูเด่นบนค่ะ ชุดล่างวิ่งเจ็ด เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหกเจ็ดศูนย์ หนึ่งเจ็ด หนึ่งหนึ่งค่ะหนึ่งหนึ่ง เด่นสามคูเจ็ดสามเจ็ดศูนย์เจ็ด หกเจ็ดค่ะหกเจ็ดเจ็ดหกเนาะ เลขสามตัวเจ็ดศูนย์หนึ่ง เจ็ดสี่หนึ่ง ห้าหกหนึ่ง สี่หนึ่งหนึ่งค่ะเลขสามตัว จาก ทางหนองคายล่ะค่ะเลขมีที่มาเพิ่นก็เคยส่งแนวทางมาให้เรื่อยๆล่ะค่ะทุกงวดเนาะ งวดที่แล้วก็ลดไปล่ะค่ะเลขวิ่งเข้าอยู่ค่ะเลขวิ่งจับคู่มาผาดแต้มหนึ่งเนาะเพิ่นให้มาตั้งหกสองหกสี่ค่ะ ก็ลดไปค่ะเพิ่นให้มาหกศูนย์หกสองหกสี่ งวดนี้เลขวิ่งเจ็ดกับหนึ่งกับศูนย์ล่ะค่ะล่างล่างเน้นไปที่เจ็ด จังใดก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะเด้อทางช่องก็นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทางล่ะค่ะ หากมักหากชอบก็ตามได้เนาะค่ะเนาะ เอาไปเบิ่งใส่กันค่ะ มักชอบตัวใดกับสำนักอื่นๆก็เอาไปพิจารณาเบิ่งล่ะค่ะ แนวทางตัวเลข เพิ่นให้มาแล้วก็เอามาบอกต่อล่ะค่ะ เป็นแนวทางเนาะมักชอบจังใดก็ พิจารณาเอาเด้อค่ะเด้อทางช่องก็บ่มีหยังหลายค่ะ นำมาเสนอเป็นเพียงแนวทาง คลิปนี้เกลำไยก็จะขอจบไปเพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนกะ โศกๆมันๆนำกันสุผู้สุคนค่ะ สวัสดีค่ะ